นึงนะคะว่า อ่า เมื่อกี้ พี แอล ใช่ไหมคะ พี แอล โมเดลน่ะ ท่านดำเนินการคือท่านมีอะไรนะ นโยบายคือทำตามนโยนโยบายอย่างไรคะ
อ่ามีนโยบายครับครับนโยบายเสร็จแล้วก็จะมานโยบายก็มาได้มาได้รูปแบบของการจัดการเรียนการสอนก็คือรูปแบบเอ่อ ไอ ดี พี อาร์ เอส Model ครับเป็นรูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่ทำให้เกิด Active learning ครับท่านครับ
ต้องไปเอานั่นมันที่ที่
ทีนี้ในการขับเคลื่อนตามนโยบายเนี่ย มีข้อบกพร่องมีอะไรที่เป็นเป็นจุดด้อยที่จะต้องพัฒนาปรับปรุง ถูกไหมคะ
เอ่อในในการขับเคลื่อนนะครับเริ่มเริ่มแรกตั้งแต่ที่โรงเรียนได้ ได้ได้นำรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบ ไอ ดี พี อาร์ เอส Model นะครับแรกๆก็คุณครูก็จะยังไม่ยอมรับแล้วก็ยังไม่ให้ความสำคัญและมองว่าอาจจะไม่ประสบความสำเร็จนะครับเราก็แก้ปัญหาโดยว่าให้ทุกคนมีส่วนร่วมนะครับมีส่วนร่วมในการกำหนดรูปแบบของการจัดการเรียนการสอนซึ่งรูปแบบที่เรากำหนดนี้เกิดจากการร่วมมือของคุณครูทุกคน แล้วได้เป็นรูปแบบกลาง แล้วก็เราก็ใช้ร่วมกันนะใช้ร่วมกันถึงแม้จะมีลักษณะวิชาที่แตกต่างกันแต่ถ้ามีวิชาไหนที่มีรูปแบบที่แตกต่างกันเราก็เราก็ไม่ได้บังคับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คุณครูสามารถปรับประยุกต์เอาไปเพิ่มเติมได้แต่คุณครูเกือบทั้งโรงเรียนใช้รูปแบบนี้เป็นรูปแบบที่เกิดจากการคิดค้นมาด้วยกันซึ่งแรกๆก็อาจจะไม่ไม่ได้รับการยอมรับเพราะคุณครู มี มีหลายวัยมีหลายวัยมีมีหลายแนวคิดมีหลาย generation นะมีครูอาวุโสมีคุณครูรุ่นกลางและมีคุณครูสมัยใหม่ แต่พอเราเราพัฒนาไปสักระยะหนึ่งโดยนำกระบวนการ พี แอล ซี นะครับมาใช้ในเป็นกระบวนการพัฒนาปรากฏว่าเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างคุณครูซึ่งตรงนี้เป็นหัวใจสำคัญมากที่ทำให้กระบวนการนี้ รูปแบบนี้ประสบความสำเร็จคือครูแลกเปลี่ยนเช่นคุณครูอาวุโสก็ได้รับการแลกเปลี่ยน เทคนิคการใช้เทคโนโลยีจากคุณครูรุ่นใหม่ คุณครูรุ่นใหม่ก็ได้เทคนิคการคุมชั้นเรียนประสบการณ์ในการสอนจากคุณครูอาวุโสสุดท้ายมันจะเกิดการแชร์กันพอเกิดการแชร์กันปุ๊บก็เลยทุกคนเห็นว่าเออมันเดินไปด้วยกันแบบนี้มันประสบความสำเร็จมันดีนะมันมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเราก็เลยยอมรับรูปแบบนั้นปัญหาที่ว่าแต่แรกที่ไม่ได้รับการยอมรับเพราะว่ามันมีความแตกต่างของคุณครูก็ก็เลยแก้ปัญหาได้ครับท่านกรรมการครับ
ค่ะ ค่ะ พอคิดว่าการแก้ปัญหาเพื่อที่จะให้เกิดการพัฒนาแบบ มากขึ้นเนี่ยผอคิดว่า อ่าทำได้สักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้คะ
เอ่อตอนนี้เราเราใช้รูปแบบนี้มาเกินสามปีแล้วครับท่านคณะกรรมการครับ
ค่ะ
ปัญหาของพวกเราแต่ละปีก็จะมีแตกต่างกันแต่ที่สำคัญคือโรงเรียนจะวางเป้าหมายไว้เลยว่าเป้าหมายที่เด่นชัดของ
อ่า
ไอ ดี พี อาร์ เอส Model คือที่เด็กนักเรียน และที่คุณครูคือครูปรับวิธีเรียนเปลี่ยนวิธีสอน และก็ทำให้เกิด Active กับกับนักเรียน คือนักเรียนเรียนรู้ด้วยความสนุกสนานทำให้นักเรียนสนใจในบทเรียนนะคะนี่คือหัวใจของของของตรงนี้ฉะนั้นเราอยากปรับให้มีความยั่งยืน ให้มีความยั่งยืนก็คือคุณครูใช้ ไอ ดี พี ไอ เอส Model ไปสอนแล้วสามารถยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนให้สูงขึ้น แล้วก็สามารถพัฒนาทักษะที่เราต้องการทักษะที่เราต้องการซึ่งในจุดเน้นของเราก็คือทักษะด้านการคิดนะครับด้านการคิดนะครับ ซึ่งเป็นทักษะที่เป็นทักษะหลักในการจัดการเรียนการสอน และก็ทักษะในทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ฉะนั้นตอนนี้เราก็พยายามให้ครูสอนให้ไปถึงทักษะขั้นสูงเหล่านั้น โดยเฉพาะทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งจะทำให้เห็นว่า
ค่ะ
มีความยั่งยืนนะครับ มีความยืนแล้วก็คุณครูก็พัฒนาตัวเองจนเป็นเป็นแบบอย่างนะครับ เป็นแบบอย่างสามารถ ไปเป็นเป็นผู้สังเกตไปเป็นผู้สะท้อนผลได้ นี่คือภาพในอนาคตที่เราอยากให้เกิดนะครับ
ค่ะ
เป็นผู้เชี่ยวชาญได้ครับท่านครับครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะ
ค่ะขออนุญาต เรียนถามท่านผู้อำนวยการนะคะ
ครับผม
การส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active learning โดยใช้ Peer Model ผ่าน โดย ถูกไหมคะ โดยใช้ Peer Model ใช่ไหมคะ
เอ่อจริงๆคือไอไอตัวตัวรูปแบบที่เราใช้ในจัดการจัดการเรียนการสอนก็คือ ไอ ดี พี อาร์ เอส Model ครับ แต่ Peer Model เป็นเป็นเป็นรูปแบบการบริหารครับ
ค่ะ เป็น การ
ครับ
เป็น
ครับ
คือ best practice เรื่องของการบริหาร
ครับครับผม
นะตอนนี้คือ best practice เรื่องของการบริหารเนาะ
ครับการบริหารครับครับ
อ่าใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นอ่า Peer Model คือโมเดลใหญ่ของโรงเรียน
โมเดลใหญ่ ใช่ครับแล้วแล้วก็มีโมเดลย่อยคือโมเดลการจัดการเรียนการสอนคือ
ใช่ I ไอ ดี พี อาร์เอส
ไอ ดีพี อาร์ เอส Model
คือ โมเดลย่อยที่ซ่อนอยู่ในนั้นซึ่งเป็นกระบวนการจัดการเรียนรู้ของโรงเรียนที่ให้เกิดประสิทธิภาพผ่าน
ครับ จัดการเรียนการสอน ครับ
กระบวนการจัดการเรียนรู้โดยใช้คำถามเป็นฐานใช่หรือไม่คะท่านผอ
ครับผมใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ถูกต้องครับผม
โอเคค่ะ
ครับผม
ค่ะ ใน ใน Peer Model ของเทพอุดมวิทยาซึ่งตรึงตึงไปที่ พี ดี พี ดี พี ดี พี ไอ ดีพีอาร์เอส
ไอ ดี พีอาร์เอส Model ครับ I ครับผม
เอ่อเป็น เป็นโมเดลที่ซ่อนอยู่เพื่อให้การขับเคลื่อน Active Learning นั้น ลงลึก
ครับ
สู่สู่การจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยแท้จริงใน
สู่
Peer Model ของท่านนี้ กระบวนการที่ท่านดำเนินการแล้วในลำดับขั้นตอนใดที่ท่านคิดว่ามันเป็นจุดเด่นของของกระบวนการบริหารของท่านมากที่สุดใน พี เอ็ม Model คะ
ในในใน Peer Model ก็คือขั้นที่สามนะครับท่าน ขั้นขั้นที่สามที่เราถือว่าเราเราเรามีความโดดเด่นนะครับมีความโดดเด่น เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
สามขั้นที่สามคือขั้นดำเนินการและ
ครับขั้นดำเนินการ
นิเทศ
และก็นิเทศ
ขั้นดำเนินการและนิเทศ
ครับ นิเทศติดตามนะครับที่มีความโดดเด่นเพราะอะไรเพราะว่าเรา เรานำกระบวนการ พี แอล ซี นะครับผมใช้กระบวนการ พี แอล ซี เป็นการนิเทศภายในนะครับเป็นกระบวนการนิเทศภายในที่ขับเคลื่อน ควบคู่กับ การจัดการเรียนการสอน ไอ ดี พี อาร์ เอส Model เนี้ยเรามีกระบวนการ พี แอล ซี ที่เข้มแข็ง ที่เข้มแข็งซึ่งการดำเนินงานที่เราถือว่าเป็นจุดเด่นก็คืออยู่ที่การดำเนินงานแล้วก็เรามีกระบวนการ พี แอล ซี ที่ที่เข้มแข็งที่เข้มแข็งยังไงเพราะว่าเรา ทำมาด้วยความ เขาเรียกว่ามีเป้าหมายนะครับมีเป้าหมายแล้วก็ต่อเนื่องแล้วก็ยั่งยืนแล้วก็ต่อยอด นะ พี แอล ซี ของพวกเราตอนนี้คือเป้าหมายเราชัดเจนครับเป้าหมายก็คือเพื่อลงไปสู่การจัดการเรียนการสอนเพื่อ พัฒนาผู้เรียนนะครับแล้วก็ต่อเนื่องต่อเนื่องคือเราทำตลอดเวลาทำทุกวันมีความพร้อมเสมอไม่ได้ทำเพื่อ ประกวดไม่ได้ทำเพื่อการแข่งขันแต่เราทำเพื่อให้ลงสู่ ผู้เรียนนะครับต่อเนื่องเสร็จปุ๊บเราก็ต่อยอดนะครับต่อยอดตอนนี้นอกจากเราเราใช้ในโรงเรียนมีความเข้มแข็งแล้วเราก็ พยายามสร้างครูให้มีความเชี่ยวชาญนะครับ เป็นผู้สะท้อนผล
ค่ะท่านผอ
ครับเป็นผู้สะท้อนผล
ค่ะท่านผอ ค่ะในขั้นของการ
ครับผม
ดำเนินการนิเทศดำเนินการแล้วก็นิเทศติดตามก็ถือเป็นกระบวนการบริหารของท่านผู้อำนวยการเพื่อ เพื่อให้เกิดเกิด เกิด ไอ ดี พี อาร์ เอส ขึ้นมาอย่างชัดเจนลุ่มลึกยิ่งขึ้นนะคะโอเคค่ะ
ครับผม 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 ครับครับผม
ก็ถือว่าเป็นกระบวนการการทำงานที่ เป็นการส่งเสริมติดตามกำกับติดตามของท่านเนาะ
ครับกำกับติดตามการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องครับผมครับผม
ค่ะ ค่ะท่านค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะท่านผอขอบคุณมากค่ะค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ ครับผม
ขอบคุณนะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ อ่ะเทพอุดมออกจากระบบได้ค่ะเดี๋ยวเรียนอื่นต่อไปขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการภานุวัฒน์แม็กจันมากค่ะและทีมงานค่ะ
ครับขอบพระคุณมากครับ ครับขอบคุณ คุณครูเลยไม่ได้ต่อไง
นั่งก้มไว้
คือคือคือคุณรุ่นกำลังจะโยนไงแต่ถ้า